พระครูโสภิตยานประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินนะครับ วันนี้ก็จะ ฉลองสมโภชกฐินนะครับ เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับก็ขอเชิญชวนที่วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ดูบรรยากาศการเตรียมงานกฐินสามัคคีวัด ป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ โดยเจ้าภาพไตรเอกคุณนรินทร์ศรีสัมพันธ์นะครับคณะญาติธรรม วันนี้ให้ดูการเตรียมความพร้อมนะครับของกฐินวัดญาณโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2564 นะครับเวลา 10 นาฬิกาจะเป็นการถวาย กฐินนะครับซึ่งปีนี้ได้รับ ความเมตตานะครับอนุเคราะห์นะครับจากคุณ นรินทร์ศรีสมพันธ์นะครับเป็นเจ้าภาพไตรเอกนะครับปีนี้ ถือว่าปีที่ยากลำบากกับพุทธศาสนาและก็ วัดวารามต่างๆนะครับเพราะเป็น ปีที่เกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับ แต่ละ วัดนะครับก็ยากลำบากในการหาเจ้าภาพนะครับปีนี้ทางวัดป่าสูงเนินซึ่งเป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองสูงเนินมาช้านานนะครับเป็นวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สาย วิปัสสนากรรมฐานหลวงปู่มีญาณมุนีนะครับ ดูการเตรียมความพร้อมนะครับ ทางวัดก็นะครับก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ทีมงานของคุณนรินทร์นะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับ ในการเตรียม กฐินสามัคคีนะครับในวันที่ 24 วันอาทิตย์นี้นะครับเวลา 10 โมงก็จะถวายผ้ากฐินนะครับโดย อุบาสกบาติกาก็ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ความพร้อม เข้ามาด้านหน้านะครับท่านจะเห็น รูปหล่อ ของหลวงปู่มีญาณมุนีนะครับพระ อริยสงฆ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ สายวิปัสสนากรรมฐานศิษย์โดยตรงของหลวงพ่อเสาร์กตสีโลนะครับท่านได้สร้างวัดป่าสูงเนินแห่งนี้ตั้งแต่ 2471 นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ ในการสร้างหน่อเนื้อพระพุทธศาสนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงตาบัวนะครับก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่มีนะครับมาเรียนวิปัสสนากรรมฐานที่นี่นะครับ หลวงปู่เครื่องสักกำแพงนะครับหลวงปู่ ทาราจุหลวงปู่ทาจารุธโมนะครับวัดซับมืดหลวงปู่สุภีสุสัญญโมนะครับหลวงปู่ ศิลาวัดป่ากุจิกหลวงปู่สุคน หลวงปู่ปังนะครับที่วัดป่าขามทะเลสอหรือว่าวัดป่าหนองคุณนะครับ วัดเราเป็นวัดเก่าแก่นะครับ ปีนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับกับ สถานการณ์ไม่ปกตินะครับ มาร่วมงานกฐินก็ ทำตามมาตรการนะครับเราจะมีอสมหมู่ 10นะครับของ ตำบลสูงเนินก็จะมาคอยอำนวยความสะดวกในการคัดกรองนะครับเว้นระยะห่างล้างมือใส่แมสทุกคนนะครับ ตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขนะครับพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตญาณประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่มาร่วม กฐินสามัคคีที่วัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ